สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ ตอนนี้เฟิร์นชิวกำลังพาหยางหยางมาหาป่ะป๊านะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ดุสิตธานีพัทยานะคะ จ้าเอ๋ ป่ะป๊าเหอป่ะเป้ ป๊าแล้วก็ลูกชายของเขา ขอบคุณค่ะ หยางหยาง你喜欢红色是吧？แดง红色ไปดูน้ำตกอ่ะลูก หยางหยางเคยมาที่นี่แล้ว สวัสดีค่ะ เบรกแรงมากอ่ะ
ไปที่ไปหาพี่เมอร์ไปหาพี่เมอร์ไป หาพี่เมอร์พี่เมอร์มาอุ้มน้อง น้อง โอ้ จับหน้าจับตาพี่เมอร์เหมือนหนูและลุงมีเหมือนกันเลย คนลูกคน
มีว่าวด้วย 来来来来来，找妈妈来。好玩的啊，嗯。小心啊！
幸福很简单。
<laughs> 小心。
嗯。啊，这样多开心呢！จ้าเอ
你确定吗？对对对对，去不去嘛？去啊，去那边是吗？要等一下你去了不要哭哦，好不好？
ไม่มีค่ะ
走路起来，等等等。
โอ้โอ้你要做吗？
มันมีอะไรอย่างนี้ด้วย
ไก่
ห้องอะไร
ห้องมีอะไรอ่ะ
เขามืดนิดหน่อยเขาไม่เปิดไฟ
เขาไม่เปิดไฟ
แต่อันนี้อยากเล่นนะ ตอนเด็กๆเราไม่เล่น
นะ อยากจะมา
แต่มันย้ายที่
น้องจะชอบอยู่
ตอนเด็กๆ
走路走路，起来，站好。
过来，หยางหยาง，有球给你玩啊！
走路。
น้าเฟิร์น
哦哟，哎呦，啊，抱他。
ที่จริงมันเปียกปาน คาง
หมดรอยเลย
เอาเข้ามาหยางหยางเข้ามา จะพาหยางลงน้ำก็ ยังคงกลัวกลัวกล้ากล้า ป้าไปเดินทรายมากับมาม่าป๊าป๊าเลย ว้าว โอ้โอ้ ไม่เคยเห็นมุมนี้ใช่ไหมลูก ป่ะ ป๊าป๊า ต้องเดินระวัง เปลือกหอยเดี๋ยวมันบาดขา ก็要怕了你。
不怕不怕。
嗯。
爸爸背，不要怕啊。嗯。
爸爸一直怕不怕？爸爸爸爸爸爸在一起，爸爸跟你一起，哦，เย็นเจี๊ยบเลยโอ้เย็นเจี๊ยบเลย
สรุปว่า อย่างก็ยังไม่กล้าเล่นน้ำสระแล้วก็ ลองแบบจุ่มขาน้ำทะเลยังคงกลัวอยู่อาจจะเป็นแบบครั้งแรกก็ได้มั้ง กับโรงแรม น้ำหม่ำใช่ไหม อ๋อหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำใช่ไหมหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำ อันนี้มาเดทกับลูกชาย เฮ้ยเดทกับลูกชายโอ้ หม่ำหม่ำ น้ำพุใช่ไหมลูก น้ำพุ ลมเย็นเย็นเย็น ว้าว เสียงน้ำตกใช่ไหมโอ้ยอยากเห็นน้ำตกไหมโอ้น้ำตก น้ำตก โอ้น้ำตก มีปลาเห็นปลาใช่ไหมลูก ปลา ปลาครับ ไปต่อลูก ปลาครับ
Blue อ่ะให้น้องสี blue มีสีอะไรอีก Orange ให้น้องอ่ะไม่เอาเข้าปาก ให้น้องไหม ให้น้องเอาเลยน้องให้บอลสีอะไร
กลัวกลัว
มาไม่เล่นอันนี้สิลูก มา มีเด็กโขง อันนี้คือเด็กจริงๆอันนี้คือเด็กโขง โยนแรงๆโยนแรงๆแค่นี้
ว่ามันอุดหูไปพี่หนุ่ย มันอุดหูไปเหมือนเราไม่ได้ยินอะไรรอบข้างเลยใช่ไหม
อ้าวเจอเรา
ใช้แบบ
ตอนนี้ตัวของพี่อะ
อ่ะ
เราฟังแล้วอยู่ข้างเดียว
มันตั้งสั่นไว้ดิ สั่นระดับสั่นแล้วเปลี่ยนเพลง
เราตั้งยังไง
ต้องเข้าตั้งใน
ตั้ง มันไม่ได้เป็นที่ เอาเบเกอร์เข้าตรง
รู้ไปแล้ว
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
ขำอะไรหมด
เอา กุ้งเอากุ้ง หลอกอีอ่ะ
ทำไมหลอกเก่งเนี่ย
เร็วลูก มันหยอดลองอีมุกแล้วน่ะ
หนูไม่กลัวกุ้งเหรอลูก
อืม
อะไรวันไหนกี่วัน
กิ้ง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  ไม่มีใครตักผักค่ะ